ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือปู่สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ กด subscribe ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ว่านนะ เอามาติดตามแนวทางเลข
เลขซองเนาะ
ผมบ่ได้มานำกันเลย
สลากกินแบ่งรัฐบาล
หาเนาะค่ะ
วันที่สิบหก เดือนเจ็ดเนาะซองหกหมื่นล่างเนาะ
ครับ
เลขซองหกหมื่นเด้อพี่น้อง
เลขล่างนะครับเนี่ย
เลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
สองห้าหกห้า
อืมพัดลมมาอยู่
<coughs> เลขซองหกหมื่น เลขซองหกหมื่นล่าง
หกหมื่นล้าน
เลขซองล่างหกหมื่น
ปวด ค่ะบอก
งวดที่แล้วเขาบอกผมต้องหกหมื่น
เขาให้หกเม็ดเดียวแล้วก็เน้นหกศูนย์
โอ้ย
หกศูนย์นั่นเนี่ยที่ห้องเบิ่งกันนั่นเด้ อ่าเอ้า
โอ้บ่เขาเนาะ
โอ้โอ้นึกว่าเขียนผิด
แม่นหยังค่ะปู่
ศูนย์บ่มี
ซองหกหมื่นซองหกหมื่นเออถูกต้องแล้ว
ผมบ่ได้ยินน้ำซื้อดอก
อืม
หนึ่งตัวเดียวผมก็บ่ตัดผม
เลขซองหกหมื่นเด้อซองล่างอย่างเดียวพี่น้อง ซองล่างอย่างเดียว วันนี้ วอลอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ตัวนี้พิเศษเลยพอสักคนไหมาเม็ดเดียวข้างล่าง วอลอล่าง
ล่าง
คนไหมาเม็ดเดียวกินแคน
ครับ
<coughs> วอลอล่างวิ่งลูดล่าง
วิ่งล่าง
อ่าวิ่งลูดล่าง เพิ่นก็เจาะมาให้พร้อมแล้วเพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวเป็นแขนเลย ซองหกหมื่น
วิ่ง โอ้หาตัวเดียว
อ่าให้มาห้าตัวเดียว แขนแขนเลยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อถ้าไปมีเลขดีในดวงใจเลขติดเลข เด่นกันนำมาประกบใส่กับเลขประมูล เลขประมูลซองล่างนี้เดินดีมากงวดที่แล้วก็ได้หกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
หกกับ เจ็ดไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัวก็เน้นที่เลขหกเนาะเพิ่นเน้นที่เลขหกอะเจาะใหม่หกศูนย์
หกศูนย์ตัวนี้
โอ้ย เที่ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้นี่พิเศษดินี่ปกติแล้วสิได้มาสองตัว
เออมุด
ค่ะแต่งวดนี้พิเศษได้
ได้ตัวเดียว
วันวันนี้เพิ่นให้มาตัวเดียวคือพิเศษมากๆเลย
ตัวเดียวแม่นบ่ค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ เป็นธรรมดา
ทำไมหาที่งอน
อ่าให้ห้ามาตัวเดียวแล้วก็เจาะมาให้
จะสออะไรภาษาแกสอตอนซื้อเจ้า
เจาะมาให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวแขนแขน
จับคู่ให้ก็เม็ดเดียวแขนๆบ่ครับปู่
อ่าไม่ต้องกลับคนเจาะมาให้
โอ้ค่ะ
อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้นะ เจาะมาเลย ตัวเดียวแล้วก็เจาะเม็ดเดียวเพิ่นบอกว่าไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับอ่า ไม่ต้องกลับเลยวันนี้ตรงตรง
ตรงตัวเดียวกันกับของพ่อเลย
อ่า
ตรงกันเลย
ไม่ต้องกลับ ตรงตรง เพิ่นว่าตรงๆเด้อพี่น้องแต่ว่า
มันจะ
ใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะก็
ก้าวเร็วเลย
หามาใส่เลขเลขหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหามาใส่เลขหาเพิ่นอันนี้เป็นเลขซองผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะซองหกหมื่น อาจารย์ไม่ได้เจาะเองนะอ่าเลขปูสี่ห้า อาจารย์ไม่ได้เจาะเองอ่าผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้ อ่าเบอร์โทรเด้อ ผู้ใดได้ผู้ใดผู้ผู้ใดร่ำรวยก็คิดถึงอาจารย์แน่เบอร์โทรก็ลงให้อยู่ <laughs> อ่า
น่าจะเอาขานั้นมาด้วยนะ
ศูนย์เก้าสามสองหกเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ อ่าผู้ใดโชคดีไม่ใช่ก็อย่าลืมปูซีหาเด้อพี่น้องเบอร์โทรลงให้แล้ว
ที่
หาเลขดีๆเนาะสายรูดสายวิ่งเด้อสายรูดสายวิ่ง
ครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งไม่เคยพลาด
เออไม่เคยพลาดสายรูดสายวิ่ง มันมีสองตัวเขารูดมันก็เข่าอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้นี่แห้งตัวเดียวเนาะ
ครับผม
รูดสิบเก้าประตูแห้งเน็ตๆเขาก็มาเจาะเอา หรือว่าใครมีเลขในดวงใจแล้วไม่ต้องรูดเนาะจับประกบโหลดแม่นบ่จับคู่เลยเน้นๆ
ครับผม
อันนี้คือแนวทางเลาะเลขอ่าซ่องหกหมื่นลาง เดินดีได้พี่น้องเดินดีต่อเนื่องสำหรับผู้ที่มาชมใหม่ก็ติดตามไปก่อนเนาะสักสองสามปีเดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆเออดูจนเรามั่นใจเนาะ
ครับ
เอ้าคนเขอมาใหม่จริงเลยเนาะเบิ่งไปก่อน
แม่นอยู่ครับ
พลาดไปงวดนี้แล้วเอางวดต่อมาเอาจริงไหมเนาะพลาดไปก่อน
ครับ
เอางวดต่อมาจริงไหมเนาะเผลอแป๊บเดียวห้าปียังไม่หลุดเลยเอ้า
กูจะกลับไปนครบ่
<laughs>
จะกลับไปนครบ่
รอ ปูห้าจะดูแต่ดูบางครั้งเราก็พลาดโอกาสเด้เนาะ
ครับผม
ถ้าดูไปเรื่อยๆอย่างอาจารย์บอกนี่ดูเพื่อความบันเทิงเสริมปัญญา บางครั้งอาจารย์ก็เป็นเหมือนกันนะเมื่อก่อนเคยติดตามเลขเซียน เซียนแม่นจริงอาจารย์ดูไปเกือบหกเดือนอาจารย์ยังไม่ลงมือเลย อาจารย์ก็มีแต่ยิ้มแต่ยิ้มพอบทจะลงมือโอ้ยหายเงือบ <laughs> ดูมาตั้งนานอ่านี่เพื่อความมั่นใจเนาะ
ครับผม
เลขออกอยู่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางตรงนี้เป็นเป็นแค่แนวทางดูเสริมเพิ่มปัญญาขอให้เรามีสติ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ
ครับผม
ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงยังไงแล้วอาจารย์เองก็นำมาเป็นแค่แนวทางแล้วก็ช่อง YouTube ก็เสนอเป็นแนวทางยังไงแล้วให้พวกเราโชคดีมีชัยให้ร่างกายแข็งแรงให้ร่ำรวยโชคลาภทุกคนก็แล้วกันเนาะอ่างวดนี้อาจารย์ก็ได้มาผู้ใหญ่ใจดีให้มาเม็ดเดียว คือห้านี่เป็นพิเศษในรอบ สองสาม ปีนะที่ได้ตัวเดียวมาแบบนี้ แล้วก็เจาะมาให้ห้าสองไม่ต้องกลับ
ครับ
แต่เรามีเลขที่ชื่นชอบเรามานำมาจับคู่เลย จับคู่กับเลขห้าสายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดเนาะอ่ะก็ขอเป็นโอกาสดีๆให้กับ เอฟ ซี ได้มั่งมีโชคลาภได้ร่ำรวยกันทุกคนเนาะอ่ะก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันอ่ะก็มีเท่านี้เลขซองหกหมื่นล่าง
ครับ ครับ
งวดวันที่สิบหก
ก็อันนี้อาจารย์เรียกกันเรียกว่า
ยึดความรวย
พิชิตกบด้วยเนี่ยโอ้สุดยอด
หน่อยเดี๋ยวรถเขาจะเสร็จกันแล้วมั้งเนี่ยเลขพิชิตความรวย
นะ ครับ
ใจเย็นๆเนาะค่ะครัว
เอ้ายังไม่ได้กันเลยเลขพิชิตความรวยเอ้า
อันนี้หนูได้แล้วเด้อค่ะพิชิตความรวย
เอ้า
แต่ว่าพี่เพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ได้ได้ค่ะ
เอ้านี่ก็ยังไม่ได้
ครับผม
เอากระดาษมาสั่นเลขพิชิตความรวยต่อเนื่องกันเลย
ต้องต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องกันเลยเนาะค่ะพี่น้องครูว่า
เดินดีมาสามปีแล้วเลขพิชิตความรวย เออเนี่ยแม่เอาเก้าอี้ไม่คนนั่ง
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางหวยซองละหกหมื่นของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือปู่สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องให้มาหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องวิ่งเนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดล่างเนาะค่ะห้าเนาะค่ะให้เม็ดเดียวเนาะค่ะห้าสองตรงๆไม่ต้องกลับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่เอาไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยได้โชคได้ชัยกับอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือปู่สี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องก็ให้มาเม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ